เขาถามว่าเอ่อเมืองเยรูซาเล็มเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์อะค่ะทำไมมีสงครามเรื่อยเลย I asked the question.
ศักดิ์สิทธิ์แต่ชื่อ
It's holy only in the name
ก็คนอุปโลกเอาเอง
because people made it that way.
ถ้าว่าศักดิ์สิทธิ์นะในทุกตารางนิ้วของโลกใบนี้ศักดิ์สิทธิ์หมดเลย
He said that
ทุก ตารางนิ้ว
every inch of this world
ทุกตารางเซนทุกตาราง มิล
is holy, is holy land, is sacred.
ศักดิ์สิทธิ์หมด แต่เพราะว่าคนเนี่ยมันมันไม่ศักดิ์สิทธิ์
But us is not what is not holy.
คนที่อยู่ อ่ะมันไม่ศักดิ์สิทธิ์
The human, the human that live on this earth.
ไอ้โลกใบนี้ทั้งโลกอ่ะมันศักดิ์สิทธิ์หมดแล้ว
But actually the earth itself,
บารมีของผู้มีวาสนา บารมีก็ประทับไว้เต็มไปหมดองค์พุทธ
this world itself,
มหาบารมีพระจงพระเจ้าประทับไว้เต็มหมด
on the parami and perfection of all the Buddhas, the gods,
ศักดิ์สิทธิ์หมด
Mahaparami are spreading all over this world.
แต่คนอ่ะ มันไม่ศักดิ์สิทธิ์
But we ourselves, the humans, are unholy.
เข้าใจไหมและที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรคน
And the holiness that we refer to doesn't help anyone.
คือที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่มันไม่ได้ช่วยคนหลุดพ้นไง
The holiness in all the lands doesn't help people to be enlightened
ฟังไว้ดีๆ
or end the suffering. So you listen up, listen carefully.
อืม เอ้มันที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่แหละมันไม่ได้ช่วยใครพ้นทุกข์นะจะบอกให้รู้
On the holy lands everywhere doesn't help
แต่มีหนำซ้ำถ้า คนเข้าไปยึดในที่นั้น
people to end the suffering. But
กลับจะยิ่งทุกข์
more than that, it's worse than that.
มากขึ้น
If people start to attach to the holiness of the land,
เพราะอะไรเพราะอุปทานมัน แห่ไปรวมกันตรงนั้น
they have more suffering because all the delusive attachment
อุปทานมันไปรวมกันตรงนั้น
come together, combine together there
ความหลงยึดติดมันไปรวมกันตรงนั้นตรง นั้นตรงนั้นมันก็เหมือนกับทุกข์ของทุกทุก
as a center.
อุปทาน
That is why it is like the suffering is on top of the suffering.
ทุกข์ของอุปทานมันไปรวม กันตรงนั้น มันทุกข์มากขึ้น
It's come together. So it's more suffering. That's why.
พอไปยึดมันก็ไปหวงพอไป ยึดมันก็ห่วงพอไปยึดมันก็ไปหวง
Because when you attach,
เหมือนกับหลายๆคนก็คือ
you, you feel precious about it.
เอาอุปทานไปกองกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
Feel possessive about that land.
ไปยึดร่วมกันตรงนั้น
So all the delusive attachment
ไปหวงตรงนั้นไปยึดร่วมกันตรง นั้น
is pulled together over there.
แล้วก็ต้องเอาตรงนั้นมาเป็นที่ทะเลาะกันในที่สุด
That's why there, there is a conflict over there. They argue over that land.
ดังนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเองของทุกคน
So it depends on you, on ourselves.
ต้องรีแลกซ์จากอีโก้ไอโก้ให้ดี
We have to relax from our ego.
อย่าพยายามที่จะหาเครื่องยึดเหนี่ยว
Don't try to find anything
ไอ้ไม่ยึดอะไรละ มันดีอยู่แล้ว
to hang on to, to cling on to, not attach.
มันไม่มีข้อ ผูกพันไม่มีภาวะผูกพัน
It's good in itself because there is no burden, no obligation
ไม่ยึดน่ะมันดีอยู่แล้ว
way to not attach is good in itself.
แต่คุณต้องมา ฟัง เนื้อหาตรัสรู้ดีๆว่า เออ
You have to listen to the enlightened
ขอให้ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
essence, not attach even to the non-attachment itself.
ไม่ใช่ แค่ไม่ยึดอะไรนะ
Not to,
คุณต้องล้างแม้กระทั่ง ตัวไม่ยึดนี่แหละ
it's not just to not attach to anything.
ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ ยึดเอง
You have to relax in that idea.
ถ้าอย่างนี้ โอเคเลยไม่ต้องมีที่พึ่ง
You're not attached to the non-attachment itself.
จบ
That is the way you're not holding on to anything.
แต่ถ้าคุณไปหาที่พึ่งนะคุณจะได้ทุกข์อีกแบบหนึ่งก็
If you still seek for
คือ ตัวหาของคุณตัวยึดติดของคุณ
something
น่ะมันเป็นตัวทุกข์
to find any shelter or refuge to hang on to,
ที่กำลัง แกว่งเท้าไป หาเสี้ยน
you are looking for trouble.
นะแกว่งตีนไปหาตอ
You are looking for trouble yourself.
เดี๋ยว
You still seeking
ต้องพูดแบบนี้แหละ
for something to hold on to.
จะได้เด็ด ขาด
I have to say that yesterday
คือมันไม่ยึดอ่ะมันดีอยู่แล้วแต่คุณต้อง
that is decisive
ต้องมาสรุปคำว่าไม่ยึดดีๆไม่ยึดแม้
and cut. So to detach is good, to not attach is good, but you have to make a conclusion,
กระทั่งไม่ยึด เอง ไม่ใช่ว่าฉันไม่ยึด อะไรแต่มันก็ยังยึดตัวไม่ยึดอยู่
the right conclusion. If you're not attached to this and that,
มันต้องมา สรุปตัวไม่ยึดอีกไงว่า เออ
you still attach to that not attaching.
ไม่ยึดเนี่ยมันไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึด เองนะถ้าอย่างนี้มันจบ
So you have to make a conclusion, not attached to even the non-attachment itself. That is the true ending.
อืม
It will end
นี่จบ
that way.
อย่างเนี้ยเป็นพระเจ้าได้
And you can be God.
ไม่ต้องไปหาพระเจ้า พระเจ้าซะเอง
You don't have to look for God anywhere.
เลย เอ อ อย่างเงี้ยโอเค
You can be God yourself.
ขอให้เป็นพระเจ้ากันเยอะๆ
So we all better be God.
เออ ขอให้สังสารวัฏนี้อุดมไป ด้วยพระเจ้า
So this samsara should full of God.
เข้าใจไหมเมื่อวันก่อนหลวงพ่อก็บอกแล้วไงพระเจ้าเนี่ยทั้งหมดของความเป็นพระเจ้า
The other day,
มาจากความไม่ยึดติด
as I've told you, that all gods come from
มาจาก ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง
not attachment, come from not attached, even to the non-attachment itself.
นะ พระเจ้าที่ไม่ยึดแม้กระทั่งความเป็น พระเจ้าเอง
The gods themselves don't hold on to the godness.
เนี่ย สังสารวัฏก็เหมือนกัน ก็
That's it's the same with the samsara.
ควรจะเป็นเช่นนั้น
Samsara should be the same,
ไม่ยึด แม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
should be that way, not attached to the non-attachment itself
ไม่ใช่มัวแต่ไปหาที่พึ่งหาที่ยึด
throughout the samsara. Not
หาที่ศักดิ์สิทธิ์
for us to try to hold on to something,
ก็ตัวเองไม่ศักดิ์สิทธิ์ซะเอง แล้วไปหาที่ศักดิ์สิทธิ์
try to find a holy, holy land. If you yourself is unholy, why you want to seek for a holy land?
เออ มีแต่จะกลายเป็น ภาระกับที่ศักดิ์สิทธิ์
If you are unholy, you will be the burden for the holy land.
เสียเวลาเวลาไปอด หลับอดนอน
It's a waste of time
ไปอด กินอดนอนก็อยู่อย่างนั้น
trying
ไปกองกันอยู่อย่างนั้น
to lose your sleep, trying to go there.
คุณไม่ศักดิ์สิทธิ์ซะเองอ่ะ
But you yourself is unholy.
จะกลายเป็นภาระต่อที่ศักดิ์สิทธิ์
So you become the burden when you go there. You become the burden
เนาะ
for the holiness of the land.
ดังนั้นก็ขอให้เป็นพระเจ้ากันทุกๆคนเลยนะ
So let us all be God.
จะได้ไม่เดือดร้อนพระเจ้า
So God don't have to worry.
เพราะคุณมัวแต่ไปยึดพระเจ้าพระเจ้า เดือดร้อน
Because you try to attach and hold on
เอาแต่อุปทานไปถวายเอาแต่
to God, you only produce the attachment to God, to respect God in that way.
อุปทานไปเคารพเอาแต่อุปทานไปบูชา เอาแต่ ตัณหาอุปทานไปบูชาเอาแต่ตัณหาอุปทานไป
That is desire.
เคารพไปกราบไปไหว้ไป
You giving to God,
นอบน้อมไปคารวะไปสวด
pay respect to God in that way. That is a burden.
เป็นภาระต่อพระเจ้า
It is a burden for God.
ดังนั้นก็ขอให้คุณเป็นพระเจ้ากัน ทุกๆคนมัน
So let us all be
จะได้ไม่เป็นภาระต่อพระเจ้าองค์ ไหน
God so that we not become a burden for God.
ขอให้คุณทั้งหลายก็เป็นพุทธะกันทุกๆคนทุกๆพระองค์
Let you all
จะได้ไม่เป็นภาระต่อพุทธะพระองค์ไหน
become Buddha so that you won't become a burden to all the Buddhas.
นี่แหละเป็นอย่างนี้ละลูก
This is the way it is.
วันนี้มีมีแต่อุปทานมี แต่โลกอุปทานโลกอุปทานหมู่
It's only the delusive attachment. We all have this group delusive attachment.
ไปยิงเขาทีอัลเลาะห์อัลเลาะห์อัลเลาะห์
To kill someone and you call
สารเลวจริงๆ
Allah, that is vicious.
จับอาก้าเอเคขึ้นมาอัลเลาะห์อัลเลาะห์ ยิง
You grab a gun and you shoot at someone and you call Allah, you know, like you're doing for God.
โอ้ ปวดหัวอัลเลาะห์อัลเลาะห์ปวดหัว
Yes, Allah is having a headache.
มีลูกหลานดื้อแบบนี้มีลูกหลานมืดๆแบบนี้
If Allah having this
อัลเลาะห์ปวดหัวเลย
children, he is having a headache.
ยิงก็ทีนึงก็อ้างอัลเลาะห์อัลเลาะห์อย่างนั้นแหละ
Every time you kill someone, you call Allah. Such a burden.
มันไม่ใช่
It's not the way it is.
นี่แหละเขาเริ่มเป็น
Not
เป็นภาระต่อพระเจ้าทั้งหลาย
the way it's supposed to be. That is our burden
มีแต่อุปทาน
for all the God. It's only delusive attachment.
มีแต่อุปทานกับท่าน มีแต่โมหะกับท่านอุปทานท่านยึดท่านอย่างนั้นอย่างนี้
Have delusion attached to them.
ศรัทธาแบบยึดติดไง
That is from faith.
นี่แหละเป็นที่ระคายเคืองกับพระเจ้า เป็นภาระกับพระเจ้าทั้งหลาย
That is very annoying, irritating to all the gods.
ดังนั้นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกสถานที่แหละแต่คน มันไม่ศักดิ์สิทธิ์
Every holy land is only people that are unholy.
เออมีแต่เอาอะไรไม่รู้ไปเป็นภาระ
That's
ต่อพื้นที่อยู่นั่น
because we all give something to the land that is unholy.
คำว่าศูนย์รวมจิตใจเนี่ยจริงๆแล้วมันมันเป็นศูนย์รวมอุปทาน
Attachment, delusion, desire. When you say that it's a, a center of heart, center of the mind, you know, that combine people together,
มันไม่ใช่ของดี ถ้าของศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นที่ ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นมัน
actually that is the center of delusive attachment.
คลายอุปทานช่วยสรรพสัตว์ไม่ได้นะมันก็ยังไม่ศักดิ์สิทธิ์
If the land itself cannot help people to release from their attachment, it's not holy.
เอ อ ศักดิ์สิทธิ์ได้ ไง ถ้า พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นมันคลายอุปทานน่ะให้กับคนทั้งหลายไม่ได้เนี่ยมันก็ยังไม่ศักดิ์สิทธิ์
If the land itself cannot help people to end the suffering, to be released from the attachment,
มอบความหลุด พ้นทางใจให้ไม่ได้คลายความยึดติดทางใจให้ เขาไม่ได้เนี่ย
that land is not holy.
จะเรียกว่าที่ศักดิ์สิทธิ์ยังไง
Can, can you, how can you call some, some land holy
เป็นจุดศูนย์รวมอุปทานละ มากกว่า
when it is the land that is full of delusive attachment? It is the center of delusive attachment.
เป็นอย่างนี้ไงลูก
That is the way it is.
เออ
Clear.
นะไอเออเคลียร์ แต่ในพื้นที่ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ไอ้ของที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องรู้นะ
So anything that is you think that is holy,
ของนั้นนะมันไม่เคยหลุดพ้นช่วยใคร
or the land that is holy, actually that something or that land doesn't help anyone to end the suffering, doesn't help anyone to be liberated, because it's full of delusive attachment from people.
อืม ที่นั้นนะมันไม่เคยหลุด พ้นช่วยใคร ฟังไว้ดีๆ พูดซะไม่เหลืออะไรเลย
<laughs> He said that he said it in a way that there's nothing left.
มันต้องอย่างเงี้ยมันต้องให้เคลียร์
Yes, that's right.
ไม่งั้นก็เป็นโลกโมหะหมู่โลกประทาน หมู่อยู่อย่างเงี้ย
Because you have to clear it all out, all the attachment, question, doubt.
ทุกที่ทุกแห่ง
So it's like totally clear. It's all God.
ต้องตรัสรู้ต้องเข้าใจ
You have to realize
ในเนื้อหาพระเจ้านะว่า พระเจ้าเนี่ย
to the true essence of God.
ทุกอย่างเนี่ยมาจากความไม่ยึดติดพอมาจากความไม่ยึดติดแล้วก็กลายเป็นผู้
All the God
ให้
come from non-attachment.
เป็นผู้โปรดเป็นผู้ เกื้อกูลเป็นผู้สงเคราะห์
When they don't attach to anything, they become a giver,
เป็นผู้เมตตากรุณา
the one who help others through their compassion.
มันออกจากอีโก้แล้วอ่ะ
Because they are not having any ego left.
มันไม่มีอี โก้ผูกมัดนะไม่ไม่ถูก
They are free from all the ego.
ผูกมัดด้วยอีโก้
They're not attached to any ego, so they're not tying
ไม่ได้ตัวเองไม่ ได้เพื่อตัวเอง
because of their ego. It's not for they themselves anymore, for all the gods. So that's why they keep giving
ดังนั้นถ้าเราเข้าใจเนื้อแท้พระเจ้าดีๆก็ก็ทุก
others. So if you understand the true essence
ทุกคนก็พระเจ้าเหมือนเหมือนกันไป เลยเออ
of God, you can, every one of us can become God.
ไม่ เกี่ยวกับยึดไม่ยึด ไปด้วยกันเลยทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปด้วยกันดิ
Not attached to the non-attachment itself, not related to both attaching or not attaching.
เออมันจะได้มีใจที่กว้างใหญ่ออกไปหน่อยไม่อยู่แค่ยึดไม่ยึดในตัว เองมันก็แคบอยู่แค่นี้
So that will